สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักหลังในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ในช่วงปักหลังเนี่ยต้องบอกว่าจะมีการพัฒนาในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับ ฉะนั้นเรามาดูภาพรวมกันก่อน ภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั้นคุณค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้ปัญหาอุปสรรค ต่างๆอยู่พอสมควร อาจจะต้องแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนานาที่อาจจะเกิดขึ้น หรือบางสิ่งบางอย่างนั้นคุณอาจจะเริ่มเบื่อหน่าย หรือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากจะใยดีกับบนโลกนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะรู้สึกว่าเออะไรก็มีปัญหาไปหมดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์มีจังหวะในเรื่องของโชคลาภและการเงินเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีเรื่องปวดหัวเหมือนเป็นเรื่องของทุกขลาภที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์ แต่อยากจะบอกว่าขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความหนักแน่นมีความเชื่อมั่นในตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นเจอเจอ มันเป็นเหมือนบททดสอบที่จะทำให้คุณนั้นผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดี และจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาบางครั้งคุณอาจจะยังหาทางออกไม่ค่อยเจอ แต่คุณนั้นก็จะเริ่มเห็นลู่ทางต่างๆนานามากมาย คุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือในการช่วยเหลือจากคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัวของตัวคุณเองก็ตามที่จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี ความตั้งใจของคุณนั้นคุณอยากจะมีการพัฒนาในเรื่องของการงาน การเงินให้กับชีวิตของตัวคุณมากมากเป็นพิเศษขอให้คุณมีจุดยืนมีความหนักแน่น เชื่อได้ว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จหรือหาหนทางได้อย่างแน่นอน ดังนั้นโดยสรุปแล้วในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงปักหลังนี้ต้องบอกว่าอาจจะยังมีปัญหาที่คุณนั้นอาจจะยังต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ้าง แต่คุณนั้นก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความขยันอดทนปัญหาทุกอย่างในเรื่องของการงานของคุณนั้นก็จะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี และตัวคุณนั้นก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นทุกอย่างและสร้างความ สำเร็จให้กับการงานของคุณได้ ในช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของบริวารสักนิดหนึ่งที่อาจจะสร้างความปวดหัวหรือคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานสักนิดหนึ่ง ขอให้คุณมีความมั่นคงมีความยุติธรรม มีความเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีปัญหากับในเรื่องของบริวาร เกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้นั่นเอง แต่ถ้าหากคุณมีความแน่วแน่มีความเป็นธรรมให้กับคนรอบข้างแล้ว เชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะผ่านพ้นและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันนั้นมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้จับจ่ายใช้สอยกับตัวคุณเองแต่มักจะเสียเงินเสียทองไปกับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะซึ่งคุณนั้นอาจจะต้องใจแข็งอยู่บ้างหากคุณเชื่อคนอื่นง่ายหรือจิตใจโอนอ่อนหรือยอมคนอื่นมากเกินไปก็อาจจะเป็นปัญหาเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันในช่วงจังหวะในช่วงปักหลังนี้อย่าเพิ่งใจอ่อนอย่าเพิ่งตกลงปรงใจที่จะรับปากใครอะไรง่ายๆเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะเสียเงินเสียทองไปอย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ต้องบอกว่า ใครที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันในเรื่องของการทำงานได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองในบางสิ่งบางอย่างร่วมกันได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้เดินทางมีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวข้ามความสัมพันธ์ที่มีกันอยู่นั้นให้พัฒนายิ่งขึ้นสำหรับคนโสดนั้นช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเด่นชัดในเรื่องของคู่มากนักอาจจะได้คนมาก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจมากนักแต่ก็ยังมีคนที่จะเข้ามาคอยเปย์คุณคอยสนับสนุนคุณก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆศึกษาดูใจกันไปจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงปักหลังนี้ และนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันในปักหลังในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ